กลัวไหม มันจะไม่จับเหรอ ตอนนี้เรา on the job training นะฮะ น้องชื่ออะไรคะ
อุ้มค่ะ
น้องอุ้มนะครับ พี่อุ้มกำลังสอนน้องซีตัสนะครับ ในการใช้แอปพลิเคชันของ Xiaomi
เดี๋ยว
Band เจ็ด นะฮะ
วันเดือนอ่า ปีเกิดหนูจะใช้เป็นของ
ของน้องเลย พ่อแม่หรือของลูก
ใช่ของพ่อแม่ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ
เหรอ เพี้ยน เดี๋ยวมันจะไม่ไม่ไม่ให้ใช้งาน
ใช่ถูกต้อง
เพราะอายุน้อยไป
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่ขึ้นไปครับ เก้า สิบสอง
น่าจะอันนี้หนูไม่ชัวร์เลยว่าประมาณแต่หนูจะใส่สองพันไว้ตลอด เพราะว่าเขาจะเหมือนไม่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 ให้เราใช้
สองไปสองสิบสี่ลองเลยไม่ง่ายตรงนั้นต้องติดตามเลย
ได้ กดอนุญาตให้หมด อ่าเดี๋ยวเขาจะหารุ่นนะ ถ้าหาไม่เจอเรากดสแกนรหัสตรงนี้ได้เลย แล้วกดตกลง
ตื่นเต้นตื่นเต้น เป็นสมาร์ทวอทช์แรกของบ้านเราเลยนะเนี่ย
เสร็จสิ้นเรียบร้อยเสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวถ้าพ่อจะเป็นรุ่นโปร เก็บตังค์ก่อน
จอเขาจะเป็นแบบนี้ ตัวหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยค่ะ เรากดค้างสักประมาณห้าวิก็ได้ เราสามารถเลือกหน้าปัดนาฬิกาผ่านตรงนี้ได้เลย แต่ว่ามันจะมีให้ลูกค้าเลือกแบบเนี่ยค่อนข้างน้อย แค่ประมาณ สี่ห้า แบบ แต่ถ้าเรายังไม่ชอบเราเข้ามาในแอป
อืม
กดคำไปที่คำว่าออนไลน์นะคะ เข้าไปในคำว่าออนไลน์ มันก็จะมีให้เราเลือกเยอะมากๆ ข้างหลังเนี่ยค่ะ จะมีคำว่าเพิ่มเติมทั้งหมดเลย อันนี้ก็กดเข้าไปเลือกอีก ก็จะมีให้เราเลือกเพิ่มอีก ทุกอันเลยนะคะ ทุกอันเนี่ยจะมีคำว่าเพิ่มเติมหมดเลย
ต้องทำยังไงต้องเซตต้องมาเซตเพิ่มในนี้
อ่า ถ้าเราจะ ถ้าเราชอบแล้วก็ อ่าสมมติว่าเราชอบอันนี้
อ่ะซีซีตัสชอบตัวไหนอ่ะ
อ่า น่ารักไหม
เอาไหน
อันนี้เนาะ อ่ะ ถ้าเราชอบอันนี้เรากดนำไปใช้ เขาจะให้เราดาวน์โหลด
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ดาวน์โหลดฟรีหมดเลย
แล้วมันก็ไปอยู่ใน
ไปไปอยู่ในเครื่อง
ไปอยู่ในแบรนด์เรา
ใช่ค่ะ มันก็จะเข้ามาในนี้เลย เขาก็จะขึ้นว่ากำลังซิงค์
โห ตื่นเต้นอ่ะ
พอครบร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวหน้าปัดตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้แบบที่เราเลือก
กระต่าย
ใช่
มันคือกระต่ายหรือเปล่าวะ
Let's go.
หรือตัวอะไรสักตัว
มันน่าจะเป็น
I wake up to a little
<laughs> อันเนี้ยค่ะ
แฮม สเตอร์
bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
ว้า ว อ่า
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet. Damn, ain't that great. I don't wanna go to work.